แกงมัสมั่นได้รับอิทธิพลมาจากใคร ได้รับอิทธิพลมาจากแขกเปอร์เซียซึ่งเป็นชาวมุสลิม ที่เดินทางเข้ามาค้าขายในสยามตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในช่วงกรุงศรีอยุธยา ใครคือคนคิดสูตรแกงมัสมั่น แกงมัสมั่นไม่มีคนคิดค้นสูตรตายตัว มีต้นกำเนิดมาจากการผสมผสานทางวัฒนธรรมอาหาร คนไทยได้นำมาปรับปรุงรสชาติสมุนไพรและเครื่องแกงให้มีความกลมกล่อม จนกลายเป็นมัสมั่นแบบไทยที่รู้จักกันในปัจจุบัน ดังนั้นจึงคลายข้อสงสัยของหลายคน ว่าใครคือคนคิดค้นสูตรแกงมัสมั่น สรุปคือไม่มีใครคิดค้นสูตรแกงมัสมั่น มีแค่นำมาผสมผสานกับวัฒนธรรมและปรุงแต่งรสชาติ แกงมัสมั่นมีเครื่องปรุงและวัตถุดิบอะไรบ้าง ผัดพริกแกงมัสมั่นกับเนื้อสัตว์ในหัวกะทิจนหอม ใส่หางกะทิและเครื่องปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียก เคี่ยวพร้อมมันฝรั่ง หอมใหญ่ ถั่วลิสง จนเนื้อนุ่มและน้ำแกง และจะได้เป็นแกงมัสมั่น สูตรแกงมัสมั่นที่มีการบันทึกไว้ในตำราอาหารไทย เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกคือ แกงมัสมั่นไก่เปรี้ยวส้มซ่า โดยท่านผู้หญิงเปลือง ผาสุกวงศ์ในปี พ.ศ. สองสี่สามสอง มัสมั่นเป็นที่กล่าวถึงในกาพย์แห่เรือชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าลาภย รัชกาลที่สอง ในยุคปัจจุบันแกงมัสมั่นสร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกจากการที่ ซี เอ็น เอ็น Travel จัดอันดับให้เป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลก